เผยสเปค OPPO F7 มาพร้อมกล้องหน้า 25 ล้าน จอไร้ขอบ 6.2 นิ้ว ล่าสุดนะครับก็มีการเผยข้อมูลเกี่ยวกับ OPPO F7 ออกมาให้ทราบกันนะครับ ซึ่งตัว F7 นี้ก็จะมาพร้อมหน้าจอไร้ขอบ Super Full Screen หน้าจอจะมีขนาด 6.2 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจออัตราส่วน 19:9 ด้วยทำให้มีพื้นที่แสดงผลสูงถึง 89.09% เลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับ ก็ต้องมีรอยบากคล้ายกับมือถือหลายๆยี่ห้อที่เคยเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่สำหรับมือถือในปีนี้เลยก็ว่าได้ ตรงรอยบากนี้นะครับ ก็มีการติดตั้งลำโพง เซ็นเซอร์ รวมถึงกล้องหน้าสำหรับการถ่ายภาพเซลฟี่นะครับ กล้องหน้าตัวนี้ก็จะมีความละเอียดถึง 25 ล้านพิกเซลเลย และที่สำคัญยังมาพร้อมกับ AI Beauty ด้วยนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์เดียวกันที่มีใน OPPO F5 แต่ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่อัปเกรดเป็น 2.0 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ด้วย สามารถถ่ายภาพเซลฟี่แบบ HDR ได้เรียลไทม์เลยนะครับ และยังรองรับสติกเกอร์แบบ AR ตั้งแต่แกะกล่องด้วย ส่วนสเปคด้านอื่นๆ ก็มีการคาดกันนะครับ จะมาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon 670 Android เวอร์ชัน8 โดยตัว F7 นี้ก็จะมีการเปิดตัวในอินเดียวันที่ 26 มีนาคมนี้นะครับ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับว่า OPPO F7 จะมีฟีเจอร์เด่นอะไรบ้าง และจะมีการนำเข้ามาขายในบ้านเราเมื่อไหร่